ในการสอบคณิต100คะแนนนะครับเขาแบ่งเป็นคะแนน ระหว่างภาค60ปลายภาค40 60ต่อ40แต่60กับ40เนี่ยนะครับ60ส่วนกับ40ส่วนเนี่ยรวมกันมันก็100ส่วนพอดีใช่ไหมครับ100ส่วนเท่ากับ100คะแนน1ส่วนก็1คะแนน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้ว่า คะแนนรวม เท่ากับ60ส่วนบวกกับ40ส่วน มันคือ100ส่วน แล้ว100ส่วนเท่ากับ100คะแนนพอดี เพราะฉะนั้น คะแนนเต็มของ ระหว่างภาค มันเท่ากับ60ส่วนก็60คะแนน คะแนนเต็มของปลายภาค40ส่วน ก็40คะแนน เขาบอกว่าระหว่างภาคเนี่ย ทำได้ 75% นะครับทำคะแนนระหว่างภาคได้ 75% ของคะแนนเต็ม 75% ของคะแนนเต็ม คะแนนเต็มที่ว่านี้ก็ต้องหมายถึงคะแนนเต็มระหว่างภาคนะครับ 75 ส่วน 100คะแนนเต็มระหว่างภาคคือ 60 ตรงนี้ตัดทอนก็จะได้ 45 คะแนน ระหว่างภาคนี้ได้มา 45 คะแนนแล้ว ต้องการทำคะแนนให้ได้ทั้งหมด 80 คะแนน ต้องการทำคะแนนรวม ให้ได้ 80 คะแนน เพราะฉะนั้น ต้องทำปลายภาคได้นะครับ ต้องทำคะแนนปลายภาคได้ เท่ากับ 80 ลบด้วย 45 ก็ 35 คะแนน สมมติได้นะครับ ถ้าเกิดเขาถามว่า ปลายภาคเนี่ยต้องทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ เด็กๆจะคิดยังไงครับ เราก็ถามว่าปลายภาคต้องทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องเอาคะแนนของปลายภาคเทียบกับคะแนนเต็มปลายภาคใช่ไหม แล้วคูณ 100% อันนี้ก็จะออกมาเป็น 87.5% นะครับ เห็นนะ